สวัสดีครับ ทนายพรรคเม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง พยานที่ได้มาโดยไม่ชอบ พยานรูปถ่าย วิดีโอหรือจะเป็นคลิปเสียงก็ดี ที่ไปแอบอัดแอบถ่ายมา ใช้เป็นพยานในชั้นศาลได้หรือไม่ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะพูดเรื่องเคสที่ผมรับมาแล้วก็ไอ้ตัวหลักฐานที่เขาเอามาใช้ ซึ่งผมก็มองแหละว่ามันเป็นพยานซึ่งได้มาโดยไม่ชอบ แล้วเดี๋ยวเราจะไปไล่กันว่า ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการตัดพยานที่ได้มาโดยไม่ชอบเนี่ยเขียนไว้ว่าอย่างไรบ้าง สุดท้ายเลยก็จะไปพูดถึงการภาคปฏิบัติ เมื่อกี้ภาคภาคทฤษฎีเนาะภาคปฏิบัติ แล้วพยานเหล่านี้ศาลจะดูไหมจะพิจารณาไหม ก่อนอื่นเลยเล่าเรื่องนิดนึง ก็ถ้าทุกท่านติดตามคลิปช่องนี้มาเรื่อยๆเนาะจะทราบว่าผมเนี่ยเป็นทนายที่ปูพื้นมาจากการทำคดีครอบครัวมาเป็นหลัก เพราะฉะนั้นให้คดีหย่าร้างคดีแย่งลูกมันเยอะ เออยิ่งปัจจุบันเนี่ยคนหย่ากันง่ายขึ้น ไอ้เรื่องหย่านะมันหย่ากันง่าย แต่ต้องเคลียร์เงินกันก่อนเว้ยต้องมาแย่งกันก่อนเว้ยลูกจะอยู่กับใคร นั่นแหละปัญหา ทีนี้ก็อย่างที่ว่า ทะเลาะกันและงานนี้ ปัญหาเกิดที่ว่าไอ้ฝ่ายคุณผู้หญิงเนี่ย เขาไปเอารูปคุณผู้ชาย ที่คุยกับชู้ คุยกับ ก็เรียกว่าชู้นั่นแหละอ่ะเป็นกิ๊กเป็นกั๊กเป็นอะไรก็แล้วแต่เหอะ มาเป็นหลักฐานให้ศาลดูว่า ฝ่ายชายนั้น ยกหญิงอื่นเป็นภรรยา มีชู้นั่นแหละ ภาษาบ้านๆ ฝ่ายชายจึงไม่สมควรจะได้ลูกไปก็ว่าไป ทีนี้ เรามาดูข้อกฎหมาย ข้อกฎหมายเกี่ยวกับการตัดพยานที่ได้มาโดยไม่ชอบ เพราะรูปแชทระหว่างตัวสามีฝ่ายสามีแล้วฝ่ายคุณผู้ชายกับตัวชู้สาวเนี่ย เขาได้มาโดยการถ่ายหน้าจอมือถือของสามีชัดเจนเลย ก็คือเครื่องเขาก็ล็อกแล้วก็เขาบอกว่าก่อนนอนเขาจะเสียบไว้หัวเตียงนอนทุกคืน นั่นคือนิสัยการนอนของเขา เพราะฉะนั้นการเข้าถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีการป้องกันข้อกฎหมายเขียนนี้ที่มีการป้องกัน จะเก็บแอบซ่อนซุกไว้สวมใส่กางเกงจริงๆมันก็อ้างว่าเรียกได้ว่าป้องกันทั้งนั้น แต่ให้ชัดก็คือการใส่รหัสมือถือเอาไว้ การเปิดเข้าไปดูแล้วถ่ายรูปเนี่ยมันจึงชัดเจนว่ามีความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ ทีนี้ไอ้รูปถ่ายดังกล่าวแชทระหว่างคุณสามีกับชู้เนี่ย มันจึงเป็น หลักฐานที่ได้มาโดยไม่ชอบมันเกิดจากการกระทำความผิดอาญาได้มา การเข้าถึงข้อมูลของคนอื่น อ่ะ ข้อกฎหมายเขียนไว้อย่างนี้ มาตรา สองร้อยยี่สิบหก ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา พยานวัตถุพยานเอกสารหรือพยานบุคคลอื่น ซึ่งน่าจะพิสูจน์ได้ว่าจำเลยมีผิด หรือบริสุทธิ์ให้อ้างเป็นพยานหลักฐานได้ แต่จะต้องเป็นพยานชนิดที่มิได้เกิดขึ้นจากการจูงใจ มีคำมั่นสัญญา ขู่เข็น หลอกลวง หรือโดยมิชอบประการอื่น และให้สืบตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่นว่าด้วยการสืบพยาน พ่วงมาถึงมาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับสิบเอ็ด ได้กล่าวไปเกี่ยวกับการพยานที่ได้มาโดยมิชอบว่า ในกรณีที่มีความปรากฏแก่ศาลว่าพยานหลักฐานใดเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้น โดยชอบแต่ได้มาเนื่องจากการกระทำโดยมิชอบ อย่างไรบ้าง การกระทำเขาแบบนี้เดะเลยไอ้ตัวแชทชู้เนี่ย เป็นแชทชู้จริงๆเกิดโดยชอบมันเกิดขึ้นจริงมีอยู่จริง แต่การได้มา มันกลับได้มาโดยไม่ชอบ ซึ่งเป็นพยานหลักฐานที่มาโดยอาศัยข้อมูลที่เกิดขึ้นหรือได้มาโดยมิชอบห้ามมิให้ศาลรับฟังพยานหลักฐานนั้น ห้ามไม่ให้ศาลรับฟังพยานหลักฐานนั้น เว้นแต่การรับฟังนั้นเป็นประโยชน์ต่อการอำนวยความยุติธรรมมากกว่าผลเสียอันเกิดจากผลกระทบต่อมาตรฐานความยุติธรรมทางอาญาหรือสิทธิเสรีภาพพื้นฐานของประชาชน ฟังดูเข้าใจยากไหม มันจะมีเกณฑ์หลักๆอยู่สี่อย่างที่ เขาเขียนมาเป็นข้อกฎหมายเลยว่าเป็นดุลพินิจของศาล ให้สี่ข้อนี้เป็นบรรทัดฐานการกรองพยานในบทตัดพยานบทนี้ ข้อหนึ่ง คุณค่าเชิงพิสูจน์ ความสำคัญ ความน่าเชื่อถือของพยานนั้น ความน่าเชื่อถือนะอันที่หนึ่ง คุณค่ามีไหม น่าเชื่อไหม สองพฤติการและความร้ายแรงของความผิดในคดี คดียิ่งร้ายแรงมาก คดีเนี่ยพูดง่ายๆอ่าถ้าจะให้แบ่ง แบ่งแบบลอยๆโง่ๆโล่งๆ คดีเบาเลยก็จะมีพวกลหุโทษโทษไม่เกินหนึ่งปีอะไรอย่างนี้ หรือว่าคดีที่ไม่มีโทษจำคุก อันนี้ลหุโทษส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคดีขี้หมูลาขี้หมาแห้งก็ก็แก๊กแก๊กสร้างความรำคาญน่าเบื่อ มันเล็กน้อยผิดจราจรเหล่านี้ หรือว่าอาจจะเป็นคดีที่ขาดเจตนาพวกคดีประมาท ขั้นสูงขึ้นมาก็จะเป็นคดีที่มีเจตนาและมีโทษ ก็คือระดับสองปีถึงห้าปี แต่เกินห้าปีเนี่ยนับว่าเป็นคดีที่มีโทษหนักระดับหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นศาลจะพิจารณาจากความหนักเบาของคดีนั้นๆ ถ้า ไอ้หลักฐานพยานเนี่ยมันได้มาจากการแอบถ่ายแล้ว มา ฟ้องคดี หมิ่นประมาทอย่างนี้ ไอ้คดีมันเบามันลหุโทษก็อาจจะ ไม่รับฟังพยานนี้ก็ได้เป็นดุลพินิจศาล อ่ะดูข้อสาม ลักษณะและความเสียหายที่เกิดจากการกระทำโดยมิชอบ ก็ต้องไปดูว่าไอ้การกระทำโดยมิชอบที่ได้พยานมาเนี่ย มันทำให้เกิดความเสียหายมากน้อยเพียงไร สมควรแก่การกระทำหรือไม่ ข้อสี่ ผู้กระทำโดยมิชอบอันเป็นเหตุให้ได้พยานหลักฐานมานั้น ได้รับการลงโทษหรือไม่เพียงใด ถ้าเกิดได้รับความลงโทษสะสมแล้วก็สมควรจะ เอาพยานนั้นมาใช้ได้ เหล่านี้แปลว่าอะไร เนื่องจากกฎหมายไม่ต้องการสนับสนุนให้กระทำการ ผิดกฎหมาย เพื่อหาพยานหลักฐานมันถึงกักเอาไว้ นะมีสี่ข้อนี้แล้วเดี๋ยวผมไปสรุปให้ทีตอนภาคปฏิบัติอันนี้ภาคทฤษฎีเนาะ ซึ่ง เท่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันอยู่ในประมวลกฎหมายการพิจารณาความอาญาหมายความว่าอย่างไร การตัดพยานที่พูดมาเมื่อกี้ มันจะมีผลในการพิจารณาความผิด อาญาเท่านั้น ส่วนทางแพ่ง ไม่ได้มีข้อกฎหมายใด ตัดพยานที่ได้มาโดยไม่ชอบแปลว่าทางแพ่งดูแต่หลักฐานไม่สนว่าหลักฐานนั้นได้มาอย่างไร อ่ะทีนี้มาภาคปฏิบัติ เริ่มต้นก่อนเลยเคสที่ได้มา มันเป็นเคสหย่าร้างแล้วก็แย่งการปกครองบุตรกัน เพราะฉะนั้น คดีนี้เป็นคดีแพ่ง มันไม่มีโทษ มันไม่มีความผิด ผิดต่อรัฐ ผิดต่อประชาชน ไม่มีอะไรบ้างนะแพ่ง มีโทษปรับ โทษจำคุก กักขังหน่วงเหนี่ยว บังคับให้ทำ ว่าไป เหล่านี้ไม่มี เพราะฉะนั้น คดีครอบครัวส่วนใหญ่เป็นคดีแพ่งนะ มันคุยกันเรื่องความเสียหาย เรื่องใครถูกใครผิด เรื่องควรจะหย่ากันไหม ลูก เรื่องลูกควรจะอยู่กับใคร เหล่านี้เป็นคดีแพ่ง เพราะฉะนั้น คดีแพ่งทั้งหลายทั้งปวง ต่อให้หลักฐานจะเป็นหลักฐานที่ได้มาจากการแอบถ่าย แอบอัดวิดีโอ แอบบันทึกเสียงมาก็ดี เหล่านี้ใช้เป็นหลักฐานในคดีแพ่งได้ ทั้งหมด ศาลไม่ตัดพยานนะครับ โอเคนะ นี่คือหลักการของการตัดพยานที่ได้มาโดยไม่ชอบ มาคุยเรื่องภาคปฏิบัติกันต่อ ภาคปฏิบัติแล้วคดีอาญาเท่าที่ผมพบเจอมา พูดง่ายๆนะ ต่อให้กฎหมายจะพยายามกำหนดบรรทัดฐานมาแล้ว แต่ทางปฏิบัติศาลแม่งดูหมด เชื่อผมดิ ใส่ไปเถอะ ได้มาไม่ชอบก็ใส่ไปเถอะ เว้นแต่กลัวว่าจะโดนเอาหลักฐานไม่ชอบนั้นน่ะ ไปดำเนินคดี เพราะเคสนี้ผมก็จัดการให้ทางคุณสามีดำเนินคดี เอาจริงนะไม่ได้ล้อเล่นนะ ผมให้สามีไปแจ้งความ พรบคอมพิวเตอร์มาตราเจ็ดนี่แหละ เข้าข้อมูลคนอื่นโดยไม่รับอนุญาตนะ เป็นความผิดคดีอาญา มีโทษคุกโทษปรับ ถ้าจำไม่ผิดนั้นคุกไม่เกินสามปีหรือสี่ปีปรับไม่เกินสี่หมื่นเอาเป็นว่า เฮ้ย คุ้มไหม คิดเอาเอง แต่ทางคดีแพ่งศาลรับฟังทั้งหมด แต่มันมี consequence การใช้หลักฐานที่ได้มาโดยไม่ชอบ มันก็แปลว่ามันทำผิดกฎหมายมา มันย่อมมีโทษ มี consequence ของมัน เนี่ย กลายเป็นว่า เฮ้ย เราหยิบหลักฐานตัวนี้มาแสดงให้ศาลเห็นว่าผู้ชายมันมีชู้ แต่ไอ้ผมก็ฝั่งผู้ชายซะด้วย เออ ก็ทำเพื่อลูกความ ผมก็บอกเฮ้ย เกมเนี้ย ไปแจ้งความดำเนินคดีได้ มันมีความผิดตามประมวลกฎหมาย ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะ ก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน เกมมันจะกลายเป็นว่าผู้หญิงจะโดนบีบด้วยคดีอาญา ไม่อยากมีเรื่องอยากให้จบเรื่อง มันก็เกมกฎหมาย ผมก็ปวดใจจังเลยว่ะ เรื่องมันแตกแยกกันชายหญิง เอ้ย ก็อยากให้พ่อแม่ลูกได้อยู่ด้วยกันนะเนาะ แต่นาทีนี้ในเมื่อความสงบมันมันไม่เกิดแล้ว มันมันก็งัดอาวุธมายิงกันแล้ว เอาเป็นว่ามันก็เป็นงานของเราสำหรับวันนี้หวังว่าจะได้รับความรู้กันไม่มากก็น้อย อันนี้เรื่องตรงเรื่องจริงจากชีวิตการทำงานเนาะชอบคลิปนี้เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็แวะมาคอมเมนต์กันได้ คุณเคยใช้พยานที่ได้มาโดยไม่ชอบในชั้นศาลหรือเปล่า แล้วผลมันเป็นยังไง ช่วยมาเล่ามาแชร์ให้ทุกคนฟังสำหรับวันนี้ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ